และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์อาหารทะเลแปรรูปนะคะ ชื่อแบรนด์ว่ารอยยิ้มชาวเลขอสำเนียงใต้หน่อยจ้า
รอยยิ้มชาวเล
นี่รอยยิ้มชาวเลนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของชุมชนประมงพื้นบ้านหัวไทรนั่นเองค่ะ ที่มีความตั้งใจนะคะ ในการที่จะสร้างและต่อยอดรายได้ให้กับคนในชุมชนนั่นเอง รอยยิ้มชาวเล รอยยิ้มชาวเลเอะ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 
ก่อนที่เราจะทำกลุ่มแปรรูปนะคะ คือเราได้มาแค่วันละ 200 แต่ตอนนี้คือเราได้มีการทำแปรรูปสัตว์น้ำคุณภาพชีวิตคือตอบโจทย์ดีขึ้นมาก มีงานในบ้านในพื้นที่พ่อลูกได้กลับมาอยู่ด้วยกัน การศึกษาเพิ่มมากขึ้น หันไปทางไหนก็เห็นรอยยิ้มของชาวเลค่ะ
ต้องถามก่อนเลยว่าเริ่มต้นทำกันได้ยังไงคะ
เริ่มต้นทำกันก็คือว่าเรามีการรวมตัวกันของ แม่บ้านของชาวประมงนะคะ แล้วก็เอาปลาที่ว่าเป็นปลาสดอะค่ะ ปลาสดแล้วก็เราเอามา ทำแห้งร่วมกัน แล้วก็ได้มีทาง CPO เขามาช่วยเรื่องวิธีการขาย แล้วก็เรื่องผลิตภัณฑ์ เรื่องรสชาติ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะ ปลาทอดสมุนไพร
พวกเราเฝ้ามอง
ยังไม่ได้เคี้ยวเลย อร่อยมาก
พี่ขอพอก่อนนะคะ เพราะว่ามันยังมีอีกหลายผลิตภัณฑ์
ขอข้าวเปล่าเลยได้ไหมคะ กลิ่นดีมาก กลิ่นนี่คือน้ำพริกแบบนรกเลย น้ำ
นโยบายนะคะของเครือเจริญโภคภัณฑ์ก่อนนะคะท่านผู้บริหารได้ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากเลยเกี่ยวกับการให้โอกาสและการพัฒนาเกษตรกรชาวประมงรวมไปถึง SME นะคะเพราะว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยเราถือเป็นกลุ่มคนที่ค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็เป็นแกนหลักของประเทศเลยดังนั้นเนี่ยโดยเริ่มแรกจากการที่ว่าสถาบันปัญญาภิวัฒน์นะคะก็ได้มีการเข้ามาให้ความรู้หลังจากนั้นแล้วเนี่ยทางชุมชนเองก็ได้มีโอกาสนะคะเข้าไปร่วมงานวันแห่งโอกาสดีทำให้ชุมชนเนี่ยได้เริ่มมองเห็นธุรกิจที่กว้างขึ้นซึ่งณวันนี้ค่ะเราก็ได้ผลิตภัณฑ์ต้นแบบออกมาแล้วนะคะแล้วก็จะเตรียมที่จะถ่ายทอดให้กับชุมชนชาวประมงต่อไปซึ่งเรามองว่าชาวประมงจะอยู่ได้แบบมีความสุขและยั่งยืน
รอยยิ้มและความสุขของคนที่นี่มีจุดเริ่มต้นมาจากการอนุรักษ์และฟื้นฟูระบบนิเวศทางทะเล ซึ่งเป็นหนึ่งในแนวคิด Seaco System ของเครือเจริญโภคภัณฑ์ทำให้คนในชุมชนที่นี่มีความสุขได้อย่างยั่งยืน
สนับสนุนรายการโดยเครือเจริญโภคภัณฑ์ มุ่งมั่นเพื่อทุกชีวิตยั่งยืน